ขอต้อนรับสู่ Internet Cafe Sunset ครับ เปิดร้านวันแรก โอ้โห ห้องอย่างรก เฮ้ย ขอทำความสะอาดก่อน ไป ขยะนี่โคตรจะรกเลย คราบบุหรี่ด้วย ใครมันมามั่วสุมภายในห้องนี้เนี่ย ห้องปิดเช่าแท้ๆ เข้ามามั่วสุมได้ยังไง นี่บุหรี่ พิซซ่าอาหารจีน โอเค เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว นี่อะไรเนี่ย โปสเตอร์ ไปเลยติดหน้าร้าน เออ นี่ คอมเครื่องแม่ ที่สำหรับเด็กร้านเกม คนดูแลร้านเกม สามีซอน มีเมาส์มีทุกอย่าง เรามีอยู่สองหมื่น นำมาลงทุนอะไรเล็กๆก่อนดีกว่า อุ้ย เดียว เหลือพันสี่ จากสองหมื่นหนูใช้เงินเก่งจัดเลย เฮ้ย เฮ้ย ของมาส่งแล้ว เราจะเอาอาเขตวางไว้ ที่ห้องนี้ เพราะมันโล่ง ห้องนี้ถ้าคนมายืน เบียดเสียดกันน่าจะแออัด ไม่เอาดีกว่า เอาห้องนี้แหละ นี่ วางเลย ถ้าเราได้กำไรจากตู้อาเขต แล้วก็ค่อยลงทุน ซื้อคอม เออ ลงทุนอะไรที่มันเล็กๆไปก่อน เติบโตแล้วก็ค่อยขยาย นี่ แต่ไม่น่าเล็กนะแป๊บเดียวเองเงินหายหมดแล้ว ขั้นสุดท้าย โอเค ทำการเปิดร้านเลย เชิญลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะครับ อืม ดีไซน์ วอลกำแพง พื้น เอาเป็นพื้นไม้ดีกว่า ผนัง อันนี้แล้วกัน โอ้เหลือสามร้อย เชิญครับเชิญครับ ยินดีบริการครับ อืม ไอ้โจรโจร อุ๊ยอืม อย่าอย่าอย่ามาแถวนี้ไม่ชอบขี้หน้า อุ้ย ประตูนี่ก็เล็กมีแค่นี้ อืม ขายของนี้ ไม่มีของที่อยากได้ เฮ้ยเหลือลูกค้าคนเดียว ไม่มีลูกค้าคนอื่นใช่ไหม <laughs> เอา โอเคครับ โอ้ยไวรัสเนี่ยเยอะจริงๆ เข้าเว็บไลน์ไว้หรือเปล่าเนี่ย โอ้มีสามดาวเลย ครับ อุณหภูมิยี่สิบห้าองศา อากาศดี ห้องนี้เอาไป ไว้เป็นห้อง วางคอมหมดแล้วกัน เชิญคุณลูกค้าครับ อืม อ๋อใครรีวิวดีมาก โอเคแล้วก็นั่งรอเนี่ย
A few moments later.
โอเคห้าโมงเย็นแล้ว โอ้ ร้านเราก็เงียบสงบดีตอนนี้ก็มีเงินอยู่ห้าพัน อืม คอมข้างนอกนั้นกี่บาทเนี่ย หนึ่งพัน หกขอเลย เชิญครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ฝากไว้ก่อน คีย์บอร์ด เก้าสิบเก้า ซื้อมาเลย โอเคขาดเมาส์กับ จอ แล้วก็โต๊ะ อืมคอมเรามีแล้ว มีขาเก้าอี้ด้วย อุ้ยเวลานี้ก็เยอะจริง เก้าอี้เป็น นี่ได้กัน สองดาวขอประหยัดก่อน หูฟัง อืมเอาสองดาวก่อน ขอหนึ่งดาวเราไม่เอาคีย์บอร์ดเอามาแล้ว คีย์บอร์ดได้สองดาว เมาส์ จัดไปเลยห้าดาว จอ จอเป็น เอา สามดาวแล้วกัน แล้วก็โต๊ะ ไปเงินเพิ่งเข้า จัดไปเลย โอเคเราของมาส่ง นี่ของมาส่งละของเริ่มมาส่งละ โอ้ย ตกไปจากไหนเนี่ย เฮ้ย เออร้านเราใกล้ปิดแล้วนะครับคุณลูกค้า ก็มีแค่เนี้ย โอเค ใกล้หนึ่งทุ่มแล้ว ไปร้านเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เชิญครับคุณผู้หญิง แต่ร้านเราใกล้ปิดแล้วนะครับ โอเคงั้นเข้าแล้วร้านปิดแล้วนะครับ <laughs> เล่นได้แค่กี่นาทีเนี่ย <laughs> ปิดบิด โอเค ของครบแล้ว โอ้ย ขอบเด้งเลย อ๋ออ๋อ มองได้ไหมเนี่ย โอเค เสร็จแล้ว สามทุ่มแล้วกลับบ้านไปนอนดีกว่า ไหนครับ